สวัสดีครับ วันนี้พามาชมสร้างเรียบป่านขั้นคู่รับน้ำนะครับผมขั้นใหญ่ๆครับ ดินเหนียวครับ จากดินทรายขุดลงไปจนหอดดินเหนียว การป่านขั้นคู่รับน้ำก็ ใส่เวลาจักหน่อยนะครับคันนาใหญ่ พี่น้องหน้างานของเรา หน้าให้นี่ก็ มือที่สองนะครับผม มื้อเช้ามาเก็บต้นไม้ออกภาคบ่ายมา ป่านขั้นนะครับ ให้นี่ก็ให้ใหญ่ก็มูครับ ว่ามื้ออื่นเช้าจั่งสิมาจับระดับเก็บงานนะครับหน้าให้นี่ สูสีแล้วนะครับ ป่านขั้นคู่แล้วก็ เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เหลือแต่ไล่หมองสูงหาหมองต่ำนะครับเคลียร์ใส่เบิ่ง ไปเพียดด้านดินก็ไปทั้งเบิดแล้วนะครับ ยังบ่ทันได้เปลี่ยนอยู่พี่น้อง อ่าเดี๋ยวจบงานนี้นะครับจังสิไปเปลี่ยนออก นั่นหยัง ฮะ มีดินทิศผ่านเนาะ หน้างานสองหมื่นแปดพันบาทนะครับผม ตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มงานได้แค่สองมื้อครับ อ่านไว้ก็ สี่ห้ามื้อนะพี่น้อง ยานสากก็ห้าหกมื้อครับ เพราะว่าก็ เฮ็ดไปเรื่อยครับเมื่อยก็จอดเซามีแรง เพราะว่าช่วงนี้งานก็ มีเข้ามาบ่ทันหลายนะครับ ก็มีงานนี่แหละครับสิใหญ่แหน่ งานต่อไปก็รับไว้อยู่หมื่นสามหมื่นสี่นะครับ เดี๋ยวงานนี้จั่งสิไปเฮ็ดให้เพิ่นครับ ไปเรื่อยนะครับผม ก็อ่านใส่มื้อละห้าหกพันนะครับพี่น้อง หางานเหมาใจเย็นๆครับ พักเที่ยงสองชั่วโมง <laughs> หลายคนก็ขอสูตรตั้งหางสูงครับ แต่สิบอกเอาในคลิปไปเลยพี่น้องผมใส่หูสลักแขนกลางใส่หูล่างนะครับผม แล้วก็หมุนแขนกลางเขาเกือบสุดนะครับมันก็ขึ้นสูงแล้วพี่น้องแต่ว่าข้อเสียคือยามไถเราก็ต้องมาตั้งใหม่ครับ เพราะสั่นผานหน้าใบหน้ามันสิกินดินหลายกว่าใบหลังนะครับ แต่ว่าผมบ่ค่อยได้ไถนะครับไถก็ส่วนมากก็ไถแค่ไถก่อนดันซื่อๆนะครับบ่ได้ซีเรียส ถ้าสิไถ ให้เขาไถดินแกนอีหลีก็ต้องมาคายแขนกลางออกนะครับหรือว่าก็เปลี่ยนเป็นหูสลักใส่หูกลางครับพานก็สิบ่ยกสูงแนวนี้นะครับ เออ ขนาดใบมีดเบิดเด้นี่พี่น้องถ้าใบมีดใหม่นี่โอ้รับประกันไปไม่ได้ นะครับอุ้มดินให้เสมอกันนะครับการปั่นคันหน้า แล้วก็ยกพานหน้า ให้เสมอกันอีกครับมันจะได้งานจะได้ออกมางามนะครับฝึกฝนไปเรื่อยพี่น้อง ตามประสบการณ์การเฮ็ดงานนะครับแล้วเก่งไปเอง บางเทื่อบอกแต่ปากกะ เฮ็ดนำบ่ได้คือกันนะครับบางคน มันก็ต้องเบิ่งไปนำเฮ็ดไปนำนะครับ ฝึกตัวเจ้าของพัฒนาขึ้นไปเรื่อยนะครับ ผมก็ยังบ่ทันได้เก่งหรอกครับแต่ว่าก็ พยายามเฮ็ดงานที่เจ้าของรับออกมาให้ดีที่สุดนะครับเท่าที่สิเฮ็ดได้ หม้องใดบ่ดีบ่งามก็พัฒนาแก้ไขไปครับรับฟัง ทั้งเจ้าของนาแหน่ทั้ง ผู้ติชมแหน่นะครับ ผู้รับน้ำนะพี่น้องบ่แม่นหนทางนะครับผม ตอนนี้ก็เหลือตัดดินแต่งให้หน้านะครับ ดินที่เอาไปกองพักไว้หันคือสีเสลียใส่ม้วนมันต่ำนะครับ หน้าให้นี่ก็สูสีสองถึงสามไร่พี่น้อง ให้ใหญ่เติบครับ ให้ถึงก็ประมาณไร่กว่าๆครับแล้วก็ให้ล่างบ่ถึงไร่ หน้ามีอยู่ประมาณห้าหกไร่นะครับเหมาในราคาสองหมื่นแปดพันบาท บางคนก็ว่าเป็นหยังงานเหมาคือบ่เอาเป็นไร่นะครับ เมืองที่ละพี่น้องขาดินถ่วมหัวเยินมือครับ สิมาเอาเป็นไร่ สองพันหาไร่ละสามพันเราลองเฮ็ดเมืองครับ คันอยู่ได้ นี่นะครับเป็นหยังคือต้องรับเป็นงานเหมาตามรักตามหนางานครับพวกผมรับตามหนางาน บ่เคยเหมาเป็นไรนะครับบ่คือตีปลาครับตีปลานี่ ปลาบางกะห้าพันเริ่มต้นที่ห้าพันนะครับต่อไร ฐานะกะ เริ่มต้นที่แปดพันห้าหมื่นนะครับ พร้อมไถพร้อม ต้อมให้เบิดทุกอย่างครับ แต่ว่าหน้างานงานงานหน้านี่ บ่กล้าเหมาเป็นไรหรอกครับพี่น้องเฮ็ดนำบ่ได้ครับ หน้าบ้านผมมันโตนกันหลายครับ แต่ขนาดเหมาแบบนี้ก็ยังบางเทื่อก็ยังเหลือหน่อยอยู่นะครับผม ราคางานเหมาในราคาสองหมื่นแปดนี่ก็อ่านน้ำมันไว้บ่เกิน หกเจ็ดพันนะครับหรือว่าแปดพันนะครับอย่างหลาย ให้ขี้ได้ก็ให้สามออกหนึ่งนะครับเข้าใจตัวพี่น้อง ในสิค่าซื้อล้อค่าซ่อมอีกนะครับ ค่างวดอีก แต่รถไถส่วนมากมันบ่ค่อยเป็นหยังอยู่แล้วล่ะครับคันสิไปซ่อมหนักๆคือรถเกี่ยวครับ รับรองครับซ่อมได้รถไถใหม่แน่นอน เมื่อย่างกะบูทสลักเท่านั้นแหละครับ เหล็ก มันก็บ่มีหยังหลายครับ หลักๆกะดันไถ แต่รถใหญ่ผมรับแต่งานดันโดยเฉพาะนะครับทั้งบ้าน แล้วก็ไถให้นะครับส่วนมาก ไถหน้าปั้นหน้าบ่ได้รับนะครับผม งานเล็กน้อยผมก็เอารถน้อยไปให้ได้นะครับ ครับเจ้าของหน้าเพิ่นเร่งคันหน้าอยู่พุ่นครับ ต้องเป๊ะนะครับ คือว่าพี่น้องเนาะ คนเฮา จ้างแล้วเสียเงินแล้ว มันก็ต้องอยากได้งามทุกคนล่ะครับ ผมก็เต็มที่ให้ครับ บ่รับประกันนะครับว่าหาบแต่ว่าขอเฮ็ดให้ดีที่สุด เท่าที่สิเฮ็ดได้ครับ ถ้าพลาดหลายดีพวกผมแก้ให้ฟรีครับ ถ้าใกล้เคียงก็ ขอค่าน้ำมันจักเล็กน้อยนะครับผม แต่เทพื้นห้องน้ำมันก็ยังมาซ้ำกันอยู่นะพี่น้องสามเมตรคูณสามเมตรนี่ นี่หน้าให้ละสามสี่ไร่ขึ้นเอาครับ ขนาดเกรดเดอร์เกรดทาง มันก็ยังมีน้ำหงอยู่นะครับถนน ดินนะครับดินมีหยบมีสูงบางเป็นเรื่องธรรมดาครับ ให้ออกมาลอยก็คือสิยากครับ แต่ว่าขอเฮ็ดให้ใกล้เคียงที่สุดก็โอเคแล้วครับ ต่างกันเพียงเครื่องแข้งหลัง หลังเท้านี่ก็ โอเคอยู่นะครับผม อ้าวได้สิไทย อี พี ใหม่ให้เมืองอีกครับพี่น้อง จับมารับเก็บงานพอแล้วครับ นี่สร้างเรียบเพิ่นปั่นขั้นคู่ให้ก่อนนะครับมือสองเปลี่ยนกันครับ สองคนครับ มื้อเช้านี่ก็มีใหม่อยู่ในให้หน้าให้นี่สองต้นใหญ่ๆนะครับเอาออกให้แล้วเรียบร้อย